เดี๋ยวแท็บเล็ตมาเปิดให้บ่าวพุทธดูด้วย ไม่เคยดูนะ ให้เบิ่งบ่ แน่เบิ่ง ภาษาไทย
ถึงห้างแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ พรรธน์พลออนทัวร์ครับ คลิปนี้ ผมอยู่ที่บ้านหนองวัวบา เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสัก สปป.ลาวนะครับ คืนนี้ที่ผ่านมาก็เป็นคืนที่ 5 แล้วที่ผมอยู่ที่สปป.ลาวนะครับ และจากนี้อีกไปอีก 2 คืน หรืออาจจะ 3 คืนนะครับ ผมจะไปใช้ชีวิตกับชาวชนบทที่นี่ครับ ด้วยการ ไปอยู่ที่ห้างนานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นจังหวะดีของผมพอดีที่น้องเขาจะขนสัมภาระ ไปนอนที่ห้างนาชีวิตของคนที่นี่ทุกๆปีในช่วงฤดูทำนานะครับ จะต้องไปนอนนา จะต้องไปไถนาหว่านกล้านะ วันนี้ไปไถนาหว่านกล้านะ ก็ไม่จะใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ หลังจากที่ไถนาหว่านกล้าเสร็จแล้วก็กลับมานอนบ้านนะ พอกล้าได้ระดับก็จะกลับไปไถนาปานนาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ผมจะเดินทางไปที่ ห้างนาซึ่งออกจากบ้านหมู่บ้านไปประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมจะไปด้วยรถคันนี้ครับ เป็น รถ ไถดัดแปลงนะครับ แต่ว่าเอาเทรลเลอร์ใส่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูระหว่างการที่ผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น เขาบอกว่าจะมีการส่งกบส่งเขียดด้วยนะฮะ แบบใช้ชีวิตแบบคนที่นี่เลยแหละ เขาใช้ชีวิตแบบไหน ผมก็จะใช้ชีวิตแบบนั้น กินอยู่แบบนั้น แบบที่เขากิน เขากินอย่างไร ผมก็กินอย่างนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะครับทุกคนว่าการใช้ชีวิตกับ ชาวชนบทที่ลาวใต้จำปาสักนี้จะเป็นอย่างไร มีความสุขหรืออย่างไรไป เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกับพรรธน์พลออนทัวร์ เด็กน้อยดีใจจะได้ออกไปนอนหน้าห้างนาละ เนี่ยคือ สัมภาระเรียบร้อยแล้ว ของผมก็มีแค่กา เริ่มเดินทางแล้วครับ ตอนนี้ก็ 6:40 นาทีฮะ 6:42 นาที ที่นี่ชาวบ้านที่นี่ก็จะ เก็บสัมภาระก็เตรียมออกเดินทางจะไปนอนนา ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ขับรถมอเตอร์ไซค์คันนู้นตามหลังนะครับ น้องเขาจะขับรถไถดัดแปลง ส่วนผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามนะ ถึงห้างแล้วครับ ขอสั้นหัวคอนมาเลย พุดเอ้ย มาดูครับ นี่คือห้างที่เขาจะมานอนกันที่นี่นะครับ มีไก่ด้วย ไก่นี่ก็
อยู่เทิงหั้นวิวงามเด้ แบบย้านลมพัดลมหยัง ย้านมันล้มหั้นนะ ก็เลยย้ายมาอยู่จั่งซั้น
เออ อันนี้เล้าไก่
แม่น นี่เล้าไก่
อันนี้น้ำบาดาลบ่เนี่ย
โดย น้ำบาดาล
โอ้ น้ำบาดาลนะ โอ้ เป็ดอยู่บนหลังคานู่นน่ะ โอ้ มีน้ำด้วยครับ แม่น สูบปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
แม่น ใส่นี่นะ
อ๋อ นี่ก็คือเถียงนา
นี่ก็เถียงนาตะกี้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวมันสิมี มันบ่ได้มีส่ำนี้ได้ ม้างออกนะ ตะกี้มันฮอด
อ๋อ
เถียง
อ๋อ แล้วย้านอันนี้หักบ่นะ
แม่น ย้านมันล้ม
อ๋อ
ที่จริงก็ยังดีอยู่
ล้มมันบ่ล้มดอก ล้มคือสิบ่ล้มดอกนะ
แม่น
แต่มันสิหัก แต่มันบ่หักดอก เขาว่าดามเอา เอ้า ไว้พุด เหี่ยใส่ครับ โอ้ รอด ตัวเล็ก เอ้า ขึ้นนำหน้า ไป ขึ้นได้ปะ ไป
เอามาจั่งสิให้เพิ่นอันนั้น
ไปพิธีอะ
จั่งสิให้เพิ่น โอ้ เพิ่นเอาจักรมาจั่งสิตัด เอาจักรตัดหญ้ามาตัด ให้มันแปนเบิด มีหมากบัวเด้ หมากบัวก็มี
บันไดก็ประมาณนี้แหละ สูง เป็นบันไดที่สูง
นี่
นี่
นี่คือแต่คานี่ไปแม่นเบิดนะ
นี่บ่
แม่น
ไปฮอดไส
อันนี้แดนมันอยู่ซื่อนู่นหำ ไปเด้อ จะว่าสุดห้อง แล้วก็โค้งมา
โอ้ แต่ว่าควายกินก็แม่นบ่
แม่นเบิด
โอ้ หลายเลยนะ จักเรตานี่
บ่ฮู้
บ่ได้วัด
แม่น แต่ก็ตัวดอนก็แม่นนี่
อ๋อ
ซุมดอนนี่ มันบ่ได้มีส่ำเห็นนะ มันแหย่เข้าไปใน
บ่ นี่จักมื้อที่เคยเฮ็ดเสร็จ
เป็นเดือน
เป็นเดือนเลยบ่โอ้
ลำเป็นเดือน
ที่มานอนนี่กะว่ามานอนจักมื้อ เดือนหนึ่งเลยบ่
น่าสิ 2-3 เดือนพู้นแหละ เพราะว่า
บ่
สองท่งกับท่งนั่นอีก
เดี๋ยวตกเด้ พุด ออกมา ขยับมา
พุ้น ใกล้ๆ หั้นเด้ ข้ามหน้าท่งนี่ไปท่งหนึ่งก็แม่น แม่น แม่นหั้นอีกท่งหนึ่ง
นอนนี่ก็ได้นี่เนาะ
นอนนี่ก็ได้ ກາງເຕັນນີ້ເຢັນດີນະ ຄັນຝົນລົມມາ ອ້າຍຢ້ານກໍຈັ່ງ.
นี่ครับทุกคน คืนนี้ผมจะนอนที่นี่นะครับ 2 คืน ก็เป็นเถียงนาครับ เถียงนาหลังสูงเลยแหละ น่าจะประมาณเกือบ 3 เมตรนะ ความสูงนะ แต่น้องเขานอนเถียงนู้น เถียงต่ำ เขาบอกว่านอนที่นี่เขากลัวลมพัดจะล้ม แต่ผมดูแล้วว่ามันน่าจะไม่เป็นไร มาตรฐานดีอยู่นะ ก็สัมภาระผมก็มีอยู่ประมาณเนี้ย กางเต็นท์นอน ก็เป็นเสื้อผ้ามาสองชุดเอง เหมือนกับมาปิกนิกเลยอะ <laughs> มาปิกนิกเลย ฮะ สบายดี สบายดี บ่าวพุทธ บ่าวพุทธ